บทที่สิบสอง ล้วงความลับ ในขณะที่ความรักของปลายฝนและคิมหันกำลังเจอบททดสอบครั้งใหญ่ ความรักในโลกจริงมันแตกต่างจากโลกละครอย่างเห็นได้ชัด แต่ทั้งคู่ก็จะทำทุกวิถีทางเพื่อรักษารักครั้งนี้ไว้ ความรักของต้นหนาวและอีริกเองก็กำลังเบ่งบาน แต่ถึงจะยอมเปิดเผยเรื่องส่วนตัว แต่ต้นหนาวก็ยังระวังคำพูด เพราะแทบไม่เอ่ยอะไรถึงปลายฝนเลยแม้แต่น้อย รวมไปถึงคิมหันเองก็ด้วย แต่ชายหนุ่มที่ถูกส่งมาก็ฉลาดเป็นกรดไม่น้อย นั่นเพราะค่าเหนื่อยครั้งนี้มันขึ้นอยู่กับข่าวที่เขาล้วงมาได้นั่นเอง ยิ่ง exclusive มากเท่าไหร่ เงินก็จะก้อนโตมากเท่านั้น วันนี้ฝนตก ให้ผมไปส่งหมอกที่บ้านนะครับ ไม่ดีกว่า ทำไม หรือว่าหมอกรังเกียจผม ผมเกรงใจมากกว่าครับ อีกอย่างบ้านผมก็อยู่ไกลมากด้วย นั่นแหละ ผมยิ่งต้องไปส่งนะครับ please โอเค โอเค เพราะสายตาของชายคนข้างๆ ที่ขยันส่งมาให้หวั่นไหวตลอด รวมไปถึงครั้งนี้เองก็ด้วย นั่นทำให้ต้นหนาวยอมให้อีริกไปส่งตนได้ แต่ก็ยังระวังตัวอยู่ดี เพราะให้เขาจอดส่งที่หน้าบ้านหลังหนึ่งแทน แม้อีริกจะขอเข้าไปในบ้าน แต่คราวนี้ต้นหนาวยืนกรานว่าไม่ได้ นั่นทำให้อีริกถอดใจ ยอมกลับไปก่อน เฮ้ย ต้นหนาวถอนหายใจออกมาหนักๆ จากนั้นก็รีบจ้ำกลับไปที่บ้านของตัวเองทันที ปลายฝนที่นั่งรอพี่ชายอยู่ในห้องรับแขก หันไปเห็นต้นหนาว วิ่งฝ่าสายฝนมาถึงกางร่มออกไปรับ อ้าว ไหนบอกไปกับอีริกไง พี่เหนือ ไป แล้วเขาไม่มาส่งที่บ้านหรอกหรอ ปลายฝนชะเง้อชะแงะมองหารถของอีริก มา มา แล้วเขาอยู่ไหนล่ะ พี่ให้เขาจอดส่งที่ซอยแรก ฮะ ทำไมเป็นแบบนั้นล่ะ คนฟังอุทานออกมา เพราะคิดว่าพี่ชายจะให้ว่าที่คนรักมาจอดรถส่งที่หน้าบ้านเสียอีก พี่ยังไม่อยากให้เขารู้ว่าบ้านเราหลังไหน โธ่เอ้ย พี่เหนือ คบกับอีริกมาตั้งหลายเดือนแล้วนะ ยังไม่ไว้ใจเขาอีกหรอ ไว้ใจ แต่ลึกๆ พี่ก็ยังไม่อยากให้เขารู้ว่า หมอกเป็นน้องสาวของพี่ พี่เหนือระแวงเกินไปหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน แต่เอาเป็นว่าปลอดภัยไว้ก่อน เกิดเขามาไม่ซื่อ เราค่อยชิ่ง ปลายฝนส่ายหน้าให้พี่ชาย ที่บางครั้งก็คิดมากเกินไป ก่อนที่เธอจะไล่ต้นหนาว ให้ไปอาบน้ำอาบท่า โดยที่เธอนั้นถือยากับน้ำตามขึ้นไปบนห้อง เป็นอะไรคะ ทำไมวันนี้ดูหน้าบึ้งจัง ปลายฝนเอ่ยถาม เพราะเห็นสีหน้าของคิมหันไม่สู้ดีนัก พรุ่งนี้พี่ต้องไปงานอีเวนต์กับริต้า เห็นบอกว่ามีนักข่าวรอสัมภาษณ์หลังจบงานด้วย พี่อยากบอกเรื่องของเราให้ทุกคนรับรู้ ข่าวเสียหายที่เกิดขึ้นกับหมอกจะได้หยุดลง ทุกคนจะได้รู้ความจริงสักทีว่าอะไรเป็นอะไร คิมหันเอ่ยขึ้น นั่นเพราะเขาห่วงความรู้สึกของปลายฝน รวมถึงไม่อยากตกเป็นเครื่องมือของริต้าอีก ไม่ได้นะคะ ปลายฝนรีบแย้งทันที ทำไมล่ะครับ หรือว่าหมอกไม่ไว้ใจพี่ ไว้ใจค่ะ แต่หมอกคิดว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่จะพูดเรื่องของเราออกไป แล้วพี่ต้องรอถึงเมื่อไหร่ อืม หมอกก็ไม่รู้ แต่การที่พี่คิมจะไปสัมภาษณ์เรื่องของเรา ทั้งๆที่มีพี่ริต้าอยู่ในงานด้วยแบบนั้น หมอกคิดว่ามันไม่เหมาะ หมอกรู้ไหม ว่าทุกครั้งที่ออกงานกับริต้าพี่อึดอัด คิมหันสารภาพออกมา เขาแทบไม่อยากยืนให้สัมภาษณ์อะไรทั้งนั้น เพราะพอคุยเรื่องงานได้ไม่เท่าไหร่ นักข่าวก็มักจะวกมาที่เรื่องส่วนตัวของเขากับริต้าเสมอๆ ถึงแม้ในละคร เขาจะแสดงได้เก่งกาจแค่ไหน แต่ในชีวิตจริง เมื่อไหร่ที่ถูกต้อนมากๆเข้า เขาก็คิดอยากจะลาวงการนี้ไปเหมือนกัน รู้ค่ะ พี่อึดอัด ที่ชีวิตจริงต้องฝืนทำในสิ่งที่ไม่ชอบ ทั้งๆที่ความจริงแล้ว พี่ไม่ได้คิดอะไรกับริต้า ไม่แม้แต่จะคิด เอ่ยจบ คิมหันก็ลอบถอนหายใจออกมา จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ คงต้องย้อนกลับไปเมื่อ สองสาม ปีก่อน ที่เขากับริต้าได้เล่นละครด้วยกันครั้งแรก และเป็นกระแสดังไปทั่วบ้านทั่วเมือง ทางผู้ใหญ่ในช่อง จึงมีการจับเขากับริต้าให้เป็นคู่จิ้นกัน บรรดาแฟนคลับหลายคนเองก็อินทั้งในจอและนอกจอ เขาคิดว่ากระแสมันคงมาแล้วไป แต่ที่ไหนได้ มันยังคงอยู่จนถึงตอนนี้ รออีกหน่อยนะคะ หมอกว่ามันต้องมีทางออกที่ดีแน่ๆ ปลายฝนยกมือทั้งสองข้างของเธอ ขึ้นมากุมใบหน้าของคิมหันไว้ แล้วสบตาเขา โอเคครับ แล้วหมอก อึดอัดกับความสัมพันธ์ของเราตอนนี้ไหม อึดอัดกับข่าวที่ออกมาหรือเปล่า ไม่เลยค่ะ สำหรับหมอก ตอนนี้ดีกว่าตอนที่แอบรักพี่คิมข้างเดียวตั้งเยอะ พูดไปแล้วปลายฝนก็ยิ้มเขิน นั่นทำให้คิมหันยื่นมือมาบีบจมูกของเธออย่างเอ็นดู ก่อนจะอุ้มร่างบอบบางของปลายฝน ให้ขึ้นมานั่งบนตักเขา อย่างเช่นที่เคยทำ เดี๋ยวพี่เหนือออกมาเห็น ไม่เป็นไรครับ เอ๊ะ อยากหัวแตกหรอคะ เหนือไม่กล้าทำร้ายว่าที่น้องเขยอย่างพี่หรอก บ้า ปลายฝนมองคิมหันค้อนๆ พักนี้เขาขี้ตู่ บอกว่าตัวเองเป็นน้องเขยอยู่เรื่อย ขอพี่จูบได้ไหม อะไรนะคะ คนฟังถึงกับอุทานออกมาอีกครั้ง พี่ขอจูบหมอกได้ไหม ทำไมวันนี้มาขออนุญาต ทั้งทั้งที่ครั้งก่อนๆ ก็ไม่เห็นจะขอนี่ ปลายฝนตอบอ้อมๆแอมแอมอยู่บนตักของคิมหัน เพราะวันนี้พี่อยากจูบหมอกให้นานๆ น้ำเสียงแหบพร่าของคิมหันเอ่ยบอก พร้อมกับสบตาปลายฝนไปด้วย คนทะลึ่ง ได้ไหมครับ อืม ปลายฝนก้มหน้างุด เพราะเขินคิมหันอีกตามเคย แต่สัมผัสร้อนๆ จากริมฝีปากของเขา ที่ประทับลงมาบนแก้ม ทำให้เธอยิ่งเขิน ก่อนที่ฉากจูบของพวกเขาจะเกิดขึ้นอีกครั้ง จะมีใครที่เข้าใจคิมหันบ้าง ว่าเขานั้นต้องข่มใจอย่างถึงที่สุด ที่จะไม่รังแกปลายฝนไปมากกว่าที่เกิดขึ้น ยิ่งเธอน่ารัก เขาก็ยิ่งอยากมอบความรักให้ ทั้งจากคำพูดและภาษากาย หวังว่าสักวันเธอจะยอมใจอ่อน ความสัมพันธ์ระหว่างต้นหนาวกับอีริก คืบหน้าไปในทางที่ดี เพราะตอนนี้ทั้งคู่กำลังมีทริปไปเที่ยวสั้นๆด้วยกัน ซึ่งปลายฝนเองก็สนับสนุนให้พี่ชายได้มีเวลาได้พักผ่อนบ้าง แม้จะคบกันมาหลายเดือน แต่ต้นหนาวก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะพาอีริกไปเปิดตัวกับใคร หรืออะไรทั้งนั้น นั่นเพราะอยากมั่นใจในตัวชายหนุ่มอีกสักหน่อย เมื่อไหร่ผมจะได้ไปบ้านคุณบ้าง ทำไมถึงอยากไป ต้นหนาวหันมาถามอีริกที่ตอนนี้ทำหน้าที่ขับรถอยู่ ก็อยากไปแนะนำตัวครับ ว่าผมคือคนรักของคุณ อีริกคว้ามือของต้นหนาวไว้ เรายกขึ้นมาจุมพิษ จะว่าไปเขาก็ชอบต้นหนาวมากไม่น้อย แต่ถ้าให้เลือกระหว่างความรักกับเงิน เขาขอเลือกอย่างหลังมากกว่า ไว้กลับจากหัวหินค่อยไป จริงนะ ครับ ต้นหนาวยิ้มให้ นั่นเพราะตอนนี้ค่อนข้างมั่นใจในตัวอีริกมากแล้วนั่นเอง เขาจึงอยากเปิดตัว และคนแรกที่อยากพาอีริกไปเจอ คือปลายฝน อีริกยิ้มกว้าง พร้อมฮัมเพลงไปตลอดทาง และแม้ตอนนี้จะยังไม่มีหลักฐาน การบ่งชี้ว่าคิมหันและปลายฝนมีอะไรเกินเลยกัน มากกว่าเพื่อนร่วมงาน หรือมากกว่าข่าวซุบซิบที่เกิดขึ้น แต่อีริกก็มั่นใจว่าทริปครั้งนี้ เขาจะได้หลักฐานอะไรดีๆ มาอยู่ในมือแน่นอน ทริปหัวหินสองวันหนึ่งคืนของอีริกและต้นหนาวกำลังดำเนินไปได้ด้วยดี กระทั่งถึงดินเนอร์มื้อค่ำที่อีริกเนรมิตความโรแมนติกให้เกิดขึ้นภายในห้องพัก โดยเลือกวางโต๊ะไว้ริมสระว่ายน้ำส่วนตัวที่ถูกประดับประดาด้วยหลอดไฟน้อยใหญ่ จนทำให้ต้นหนาวใจเต้นตุ้มๆต่อมๆด้วยความตื่นเต้น นั่นเพราะตั้งแต่เกิดมาไม่เคยมีใครทำให้ตนได้เท่านี้มาก่อน เชิญนั่งครับ ขอบคุณครับ ต้นหนาวเอ่ยรับ ก่อนจะลงไปนั่งบนเก้าอี้ที่มีอีริกยืนอยู่ด้านหลังเพื่อคอยขยับให้ จากนั้นเขาก็ก้าวตรงไป นั่งบนเก้าอี้ฝั่งตรงข้ามกับต้นหนาว แล้วรินแชมเปญใส่แก้วทรงสวยทั้งสองใบ ชนแก้วครับ เสียงทุ้มน่าฟังของอีริกดังขึ้นอย่างเชื้อเชิญ พร้อมหยิบแก้วแชมเปญขึ้นมาเพื่อรอต้นหนาวชนแก้วด้วย ครับ เอ่ยรับเสร็จ ต้นหนาวก็ชนแก้วแชมเปญกับอีริก สบตาเขาไปตรงๆ อย่างท้าทาย ในขณะที่สมองนั้นกำลังจินตนาการว่าคืนนี้จะจบลงตรงไหน ถ้าที่เตียงก็คงดีไม่น้อยแน่ โดยต้นหนาวไม่เอะใจเลยสักนิดว่ากำลังตกหลุมพรางของอีริกเข้าอย่างจัง นายแบบหนุ่มในตาสวยกำลังมองต้นหนาวด้วยสายตาอันร้ายกาจ โดยในแก้วแชมเปญอีริกได้ใส่บางอย่างลงไปด้วย เพื่อสืบความลับ อีริกมีชั้นเชิงพอที่จะไม่ให้ถูกจับไตได้ ไม่งั้นทุกอย่างที่ลงทุนมาคงจบเห่แน่นอน กระทั่งผ่านไปสองชั่วโมง ต้นหนาวก็เริ่มออกอาการ อาจเพราะหลังๆ เขาไม่ค่อยได้ดื่มเครื่องดื่มที่ผสมแอลกอฮอล์ถึงได้รู้สึกเมาได้ง่ายขนาดนี้ แต่หารู้ไม่ว่ากำลังถูกคนที่ไว้ใจหักหลัง เหนือ เหนือครับ หืม คุณไหวไหม ไหว ไหว ต้นหนาวเอ่ยตอบ ทั้งๆที่ตอนนี้รู้สึกแปลกๆ ไหวแน่นะ ไหว แต่ทำไม ผมถึงรู้สึกมึนๆแบบนี้ก็ไม่รู้ ผมว่าแชมเปญของที่นี่แรงไป ผมขอโทษที่ไม่ได้ถามคุณก่อน ไม่ไม่เป็นไร ต้นหนาวโบกไม้โบกมือบอกอีริก อันที่จริงเขาไม่รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นคนเมา แต่มึนๆบอกไม่ถูก งั้นไปนอนพักก่อนดีไหม ดินเนอร์ของเราล่ะ แม้จะมึนๆ ต้นหนาวก็ยังคงห่วงดินเนอร์ เพราะเห็นว่าทุกอย่างอีริกจัดเตรียมเอง และมันก็ออกจะโรแมนติกมากด้วย ไว้ผมขอแก้ตัวใหม่ครั้งหน้านะครับ โอเคครับ ต้นหนาวพยักหน้าให้ อีริกจึงเข้าไปพยุงต้นหนาวไปยังเตียงนอน เวลานี้ต้นหนาวสลึมสลือยังเห็นได้ชัด เริ่มพูดเพ้อขึ้น ถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้อีริกฟัง ทั้งๆที่ตอนมีสติไม่เคยเอ่ยถึง นั่นคือเรื่องของปลายฝน ที่ต้นหนาวเล่าออกมาอย่างภูมิใจในตัวน้องสาวคนนี้ อีริกทิ้งเวลานิดหน่อย ก่อนจะเริ่มแผนล้วงความลับทันที โดยไม่ลืมจะหยิบโทรศัพท์มือถือของตัวเองออกมาถ่ายรูป และอัดคลิปของต้นหนาวไว้ เพื่อเป็นหลักฐาน เหนือ คุณคิดยังไงกับผม ชอบ จนอยากจะบ้า ผมชอบคุณมากนะ อีริก ผมก็ชอบคุณมาก เอาจริงๆ อีริกก็ชอบต้นหนาวไม่น้อย แม้จุดประสงค์หลักของการเข้ามาตีสนิทกับเขา ก็เพื่อสืบความลับ แต่เท่าที่ได้รู้จักกันมา อีริกก็รับรู้ได้ถึงความเป็นคนมีจิตใจดีของต้นหนาว ถ้าคุณชอบผม คุณจะบอกอะไรผมได้ไหม อะไร พระเอกที่ชื่อคิมหันกำลังคบหากันอยู่กับปลายฝน น้องสาวของคุณใช่ไหม แม้ตอนคบหากัน ต้นหนาวแทบไม่ได้เอ่ยถึงน้องสาวเลย แต่อีริกก็รู้ดี เพราะเขาได้ข้อมูลเหล่านี้มาจากผู้จัดการส่วนตัวของริต้านั่นเอง ใช่ คำตอบของต้นหนาวทำให้อีริกยิ้มออกมา นั่นเพราะเขาทำงานได้ลุล่วงแล้วนั่นเอง ส่วนต้นหนาวคล้ายคนกำลังละเมอ สองคนนี้คบกันมานานหรือยัง ห้าหกเดือนแล้ว พวกเขาสารภาพรักกันที่ญี่ปุ่น ผมยังแอบเก็บหลักฐานไว้ หลักฐานอะไร แต่ตอนนี้ต้นหนาวกลับไม่ตอบคำถามของอีริก นั่นเพราะจู่ๆเขาก็คอพับคออ่อน เกิดอาการน็อกไปแล้ว ยิ่งได้รู้ว่าต้นหนาวมีหลักฐานที่คิมหันและปลายฝนสารภาพรักกัน แบบนี้อีริกก็ยิ่งอยากได้ เพราะเอาไปอัพราคาได้อย่างสบายๆ แต่เขาไม่สามารถเดารหัสผ่านเพื่อปลดล็อกหน้าจอโทรศัพท์มือถือของต้นหนาว ทางเดียวที่คิดออก เวลานี้คือไปที่ร้านซ่อมโทรศัพท์ให้จัดการให้ อีริกต้องการจัดการเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด เพราะไม่อยากให้ต้นหนาวตื่นมา และพบว่าโทรศัพท์มือถือไม่อยู่ใกล้ตัว หรือไม่เห็นเขา อีริกกลับออกไปจากห้องพักอย่างรีบร้อน โดยในมือนั้นถือโทรศัพท์ของต้นหนาวอยู่ด้วย เมื่อออกจากโรงแรมที่พักได้ เขาก็ตรงไปที่ตลาดโต้รุ่งทันที เป้าหมายคือ ร้านรับซ่อมโทรศัพท์สักร้าน แต่ถือว่าโชคเข้าข้างอีริก เพราะสายตาของเขามองไปเห็นร้านที่ต้องการ ซึ่งยังไม่ปิดเข้าพอดี โดยก่อนทำการซ่อม ช่างได้แจ้งกับอีริกว่าอาจทำให้ข้อมูลที่อยู่ในโทรศัพท์บางส่วนหายไป แม้จะกังวล แต่เขาก็มีทางออกสำหรับเรื่องนี้ไว้แล้ว คุณจะจ่ายค่าเหนื่อยครั้งนี้ ให้ผมสักเท่าไหร่กันนะ ริต้า อีริกยิ้มเหยียดออกมา จากนั้นไม่นาน ช่างก็แจ้งว่าซ่อมโทรศัพท์ให้เรียบร้อยแล้ว อีริกไม่สนใจอะไร นอกจากรูปที่บันทึกอยู่เท่านั้น แต่กว่าจะเปิดไปเจอรูปที่ต้องการ ก็ใช้เวลานานพอสมควร บิงโก เอ่ยเสร็จ อีริกก็จ่ายค่าแรงให้ช่างซ่อม ไปพร้อมกับทิปอีกพัน จากนั้นก็รีบกลับไปที่โรงแรม วางโทรศัพท์ของต้นหนาวไว้ที่เดิม แต่สุดท้ายก็เปลี่ยนแผน โดยการหยิบโทรศัพท์ของต้นหนาว แล้วหย่อนลงไปในสระว่ายน้ำส่วนตัวที่อยู่ในห้องพัก นั่นเพราะเมื่อคืนเขากับต้นหนาว นั่งดินเนอร์กันอยู่ริมสระว่ายน้ำ หากตื่นมาแล้ว ต้นหนาวพบว่าตัวเองเมาหนัก จนเผลอทำโทรศัพท์ตกน้ำไปก็จบสวย ถึงแม้จะตื่นเต้นกับรูปลับๆที่ได้มา รวมไปถึงตื่นเต้นกับยอดเงินที่จะขายรูปนี้ให้กับริต้า แต่อีริกก็ยังไม่หายหน้าไปเสียทีเดียว เพราะยังคงดูแลต้นหนาว แม้ตื่นมาแล้วจะสงสัยว่าตัวเองสะเพร่า ทำโทรศัพท์ตกน้ำไปได้ยังไง แต่สุดท้ายต้นหนาวก็เลิกสงสัยให้วุ่นวาย เพราะยังดีที่เครื่องเก่ายังพอกู้ข้อมูลกลับคืนมาได้ ไม่อย่างนั้นต้องแย่มากแน่ โดยครั้งนี้ต้นหนาวไม่ลืมที่จะลบรูปที่แอบถ่ายเอาไว้ด้วย ส่วนอีริกก็เอาดีเข้าตัว โดยการซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่มาเซอร์ไพรส์ต้นหนาว ทั้งคู่ก็ดื่มด่ำความสุขจนอิ่มอกอิ่มใจ กระทั่งถึงกรุงเทพก็แยกย้าย ต้นหนาวเดินยิ้มแย้มเข้าบ้าน พร้อมของฝากเต็มไม้เต็มมือ อิจฉาคนไปฮันนีมูน ไม่มี อ้าว ปลายฝนแกล้งทำเป็นตกใจ นี่เห็นพี่เป็นคนใจง่ายหรือยังไง ขอโทษค่ะ หมอแค่แซวเล่นเท่านั้นเอง เธอส่งยิ้มหวานๆให้พี่ชาย ที่เวลานี้ดูเหมือนจะมีความสุขมากกว่าเธอเสียอีก คนนี้ล่ะ ใช่สำหรับพี่ ดีใจด้วยนะคะ พี่เหนือ จ้ะ รอจังหวะเหมาะๆ แล้วพี่จะพาอีริกมาหาหมอก ค่ะ ปลายฝนเอ่ยรับ นานแค่ไหนแล้วที่เธอไม่ได้เห็นพี่ชายมีความสุขขนาดนี้ หวังว่าหลังจากนี้ต้นหนาวจะได้เจอกับคนที่ใช่ และความสุขที่เฝ้ารอคอยอย่างแท้จริง